สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจมิตซูชูเกียรติยนต์จังหวัดกระบี่ค่ะ วันนี้น้อยหนาอยู่กับลูกค้านะคะ อีกหนึ่งท่านนะคะ ที่อยากจะสัมภาษณ์เหลือเกินค่ะ ว่าคิดยังไงถึงมาออกรถกับมิตซูชูเกียรติยนต์จังหวัดกระบี่นะคะ สวัสดีนะคะ คุณพี่ชื่อคุณอะไรคะ
ธนงศักดิ์ครับ
พี่ธนงศักดิ์นะคะ พี่ธนงศักดิ์เป็นคนที่เป็นคนกระบี่เลยไหมคะ
กระบี่เลยครับ
อยู่อำเภออะไรคะตอนนี้
เขาพนมครับ
อ๋อ อยู่เขาพนมเนาะ แล้วก็นาขออนุญาตทราบนิดนึงค่ะว่าพี่รู้จักมิตซูชูเกียรติยนต์กระบี่เนี่ยจากช่องทางไหนเอ่ย
หาช่องทางเพจ เพจกับ YouTube ครับ
อ๋อ ก็คือติดตามเป็นเป็นผู้ติดตามเนาะในในเพจ Facebook ของเรานะคะ แล้วก็ YouTube ของเรานั่นเองนะคะ
ครับ
แล้วก็คิดยังไงคะถึงได้ไว้วางใจแล้วก็มาออกรถ กับมิตซูชูเกียรติ
การบริการดีครับ
อืมการบริการดี
ดูแล้ว การทำสัญญาอะไรก็ง่ายครับ
อ๋อ ค่ะ เอาก็คือง่ายๆเลยก็คือพอได้ติดตามปุ๊บสนใจรถตัวนี้
ครับ
ทักเข้ามานะคะ
ครับ
พนักงานขายชื่อน้องอะไรคะที่พี่ซื้อรถไป
น้องมาครับ
น้องซันมา อ๋อ น้องซันมานั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะซันมาของเรา
การให้บริการดี
บริการดีให้คำปรึกษาดีไหมคะ
ครับ ดีครับ
ดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการออกรถตู้เนี่ยค่ะ ยุ่งยากไหมพี่
ไม่ได้ยุ่งยากครับ
ตู้นี้พี่ติดเองหรือว่าน้องจัดการให้ทั้งหมดเลย
น้องก็จัดการให้ทั้งหมด
น้องจัดการให้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนเนี่ยที่สนใจนะคะ
ครับ
ที่จะอยากได้รถต่อตู้แบบนี้นะ เพียงแค่สอบถามกับเรานะคะ มีน้องที่ปรึกษาการขายเนี่ยให้ในเรื่องของคำปรึกษา
ครับ
และก็ดำเนินการให้ทั้งหมดเลย
ครับผม
นะคะ ของพี่ตอนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับ
เป็ดครับ
แฟลตเนาะก็เป็นธุรกิจขนส่งทั่วไปนะคะ ซึ่งเอาไปตอบโจทย์ได้มากๆเลย เพียงแค่เซ็นสัญญา
ครับผม
แล้วก็เอารถไปทำมาหากินกันได้เลยนะคะ
ได้เลยครับ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เกี่ยวกับรถทุกรุ่นทุกแบบนะคะสำหรับมิตซูชูเกียรติยนต์จังหวัดกระบี่ของเราเนี่ยทำได้ให้ลูกค้าได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่อตู้แบบนี้นะคะ รถดัมนะคะ หรือว่ารถในครอบครัวรถซิตี้คาร์มีหมดทุกอย่างเลยนะคะท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อมิตซูชูเกียรติยนต์จังหวัดกระบี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ YouTube Facebook ชื่อนี้ทั้งหมดเลยนะคะ หรือโทรมาหาเราได้ที่ ศูนย์ เจ็ด ห้า หก ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ค่ะสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลากันไปก่อนนะพี่นะ คลิปหน้าเป็นอะไรอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ